ดีค่ะพี่ตุ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ วันนี้นะคะทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชค่ะก็ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงปลาหมอนะคะของพี่ๆ
ค่ะ
ปีที่แล้วได้รับปลาหมอไปในโครงการอะไรบ้างคะ
โครงการเลี้ยงปลาในนาข้าวครับผม ปลาหมอที่เราได้ไปคือ ทางประมง ให้ไป600ตัว
ค่ะ
แล้วก็ได้เลี้ยงแบบธรรมชาติกึ่งให้อาหาร
อืม
เลี้ยงแบบตอนแรกเราเลี้ยงแบบไม่ดูดำดูดีกับมันนะ ต่อไปกลับมาเราก็มาเลี้ยงด้วยอาหาร มันก็โตขึ้น แต่พอสิ้นสุดโครงการ ประมาณ กี่เดือนนะน้องนัท
4 เดือน
4 เดือน
ค่ะ
หลังจาก4 เดือนปุ๊บ ปล่อยไว้ประมาณ อีก4 เดือน
ค่ะ
ไปสังเกตอีกทีหนึ่งมีลูกปลาหมอเกิดขึ้นในบ่อ
อ๋อ
แล้วมาคิดอีกทีว่า เนี่ยเป็นอาชีพใหม่นะเราน่าจะต่อยอดจากปลาหมอเนี่ยเป็นการเพาะพันธุ์ปลา
อ๋อค่ะ
ที่เลี้ยงได้600ตัว คือมันจะเฉลี่ยอยู่ที่6ตัวต่อ1 กิโลกรัมครับผม
อืม
กี่กิโลก็ประมาณติด200กว่ากิโลครับ เพราะตอนนี้ยังจับไม่หมดเลย
ค่ะยังไม่หมดเลยมันคือมันลูกมันด้วยใช่ไหมคะ
ทั้งลูกทั้งแม่มันพอเราทยอยจับขึ้นเรื่อย
โอ้โฮ ลูกได้เยอะอยู่นะคะ
ๆครับผม
แล้วขายที่ไหนบ้างคะ
ตอนนี้ก็ขายเฉพาะละแวก บ้านค่ะลองขายปลาหมอด้วยดีไหม
ค่ะ
ว่า น่าจะขายได้
ค่ะ
ก็ทีนี้ก็เลยโพสต์แล้วเราก็จับปลาหมอขึ้นมา
โพสต์ทางออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโพสต์ทาง Facebook ทางออนไลน์เนี่ยค่ะ
อืม
ปรากฏว่า
ผลตอบรับดีมาก
เฮ้ย ใช่
ผลตอบรับดีมาก
อ๋อใช่ค่ะชาว
ใช่
ขาย
บ้านหรือคนในหมู่บ้าน
วันวันแรกเอาขึ้นมา20 กิโลหมดเลย
นี่ หม
โอ้โฮค่ะ
ดค่ะ
เราขายอยู่กิโลละ80 บาท
ค่ะ80 บาทนะคะ
ค่ะ
ต้นทุนประมาณเท่าไรพี่ ค่าอาหาร
ต้นทุนค่าอาหารนะผมใช้ไป ประมาณ3 กระสอบพันกว่าบาทเองครับ
พันกว่าบาทแต่ว่าเราจะม
พวกี พวกผักพวกหญ้าหวานพวกนี้ให้กิน
พวกผัก พวก ค่ะ
หญ้า
อีกครับ
จะ
หวานเขาก็กินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ๋อมีการลดต้นทุนด้วย
เราจะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะเอามาทำยังไงคะหญ้าหวาน
คือสับแล้วให้โยนให้มันกินเลย
แล้วก็โยนโยนโยนนะคะ
พี่ๆคิดว่าได้กำไรจากรอบนี้สักประมาณเท่าไรได้
กำไร
จากการเอาเพราะว่าเราจ่ายเฉพาะค่าอาหาร
ใช่ใช่
อา
ที่ขายไปเราไม่พูดถึงการกินในครัวเรือนใช่ไหมครับ
อา
คือเราขายไปได้ประมาณ3,000กว่าบาทแล้วครับ
3,000กว่าบาทที่กินในครัวเรือนก็มีตลอด
ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็แจกจ่ายด้วย
อ๋อ ได้แจกจ่ายด้วยโอ้ดีเลย
ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะบ้าง
ตอนนี้ก็ขยายบ่อเพิ่มเป็น7บ่อแล้วก็ใช้บ่อขนาด4 4x4
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีขยายพันธุ์ปลาหมอด้วย
ปลาหม เป็นปลาหมอ
แปลงเพศ
จะทำเป็นปลาหมอแปลงเพศตอน
ใช่
ใช่ครับ
นี้พี่ทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
ทั้งพี่ออนพี่ตุ้ยมาเรียนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ความรู้เต็มหัวแล้วครับตอนนี้
ความรู้เต็มหัวเป็นยังไงบ้างได้ฉีดปลาหมอแล้ว
โอ้
คิดว่า
นึกตอนแรกนึกว่ายาก
ใช่นึกว่ายาก
พอทำไปทำมาง่ายนิดเดียวครับไม่ยากสำหรับการผสมพันธุ์ปลาหมอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อง่ายนิดเดียวก็
ให้ความรู้แล้วก็ฝึกจริงลงมือทำจริง
ทำจริง
เรียนกี่วันคะ
เรียน3 วันค่ะเรียน3 วัน
อ๋อนะคะเรียน3 วันนะคะ แล้วคิดว่ากลับไปเนี่ยน่าจะได้ไปลองทำดู
ใช่ค่ะ
ประมาณ
นานไหมคะกว่าจะได้เริ่มเซตระบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอเวลาประมาณ6
ในปีนี้
เดือนครับ
6เดือนนะคะน่าจะได้
เดือนหกค่ะ 6 เดือน
โอเคปัญหาและอุปสรรคมีไหมคะ
ปัญหาและอุปสรรคอ่ะ
ตอนนี
ผมตอนนี้ยังไม่เจอครับ
้ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เจอเพราะปลาหมอเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายกินง่ายโตไวครับ
อืม อ๋อ
หลังจากนี้ไปเราก็จะมีการ
สื่อประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์
สื่อใช่ค่ะ ให้มากขึ้น เพราะความต้องการของผู้บริโภคปลาหมอนี่ค่อนข้างจะ
จะเยอะแล้วก็มั่นใจในเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ของเราแล้วด้วยใช่ไหมคะ
มีจะเยอะค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าจะขายยังไงคะต่อไป
ต่อไป
น่าจะเป็นลูกพันธุ์มากกว่าครับ
ลูกพันธุ์ด้วยนะคะอยากหาลูกพันธุ์ขาย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีความพึงพอใจต่อกิจกรรมปลาหมอแปลงเพศที่ได้รับอย่างไรบ้างคะพึงพอใจมากไหม
พึงพอใจเยอะเลยครับเกินร้อยเลย
เยอะเลยค่ะ
เกินร้อยเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งใจอย่างมากโดยเฉพาะปลาหมอ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มาเรียนก็ยัง
อยากได้อาชีพแบบยั่งยืนไปเลย
เพราะทุกวันนี้ที่เราทำอยู่คือเราทำพืชเชิงเดี่ยว
ค่ะ
ถามว่าพืชเชิงเดี่ยวช่วยเราอะไรเราได้บ้าง คือช่วยได้แค่พยุงไปวันๆ
ค่ะ
แต่การพัฒนาไปสู่เศรษฐกิจสู่ธุรกิจอะจะยั่งยืนกว่าครับ
อ๋อค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆทั้งสองมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ